เอฟ ซี Peemai นกแก้วพูดได้ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Peemai นะฮะนี่นะครับ Peemai Peemai พาเรามาเที่ยว วัดอะไรนะฮะวันนี้
วัดพระธาตุไชยา
วัดพระธาตุไชยานะครับ เป็นหนึ่งในสามวัดโบราณใช่ไหมของภาคใต้
ใช่
ครับผมเป็นวัดเก่าแก่นะครับ เป็นวัดตั้งแต่ยุคไหนครับ
ยุคยุคสมัยศรีวิชัย
ยุคสมัยศรีวิชัยเลยนะฮะนี่นะครับ เรามาเที่ยวที่วัดอ่า
วัดพระธาตุไชยา
วัดพระธาตุไชยานะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวข้างในเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็เห็นอยู่บางส่วนบ้างแล้วนะไหน Peemai อยู่ไหน Peemai
Peemai พาเที่ยวไหม
Peemai
Peemai พาเที่ยวไหม Peemai ง่วงนะคะ
Peemai
Peemai ง่วง
Peemai ง่วง Peemai ง่วงโอเคไปครับเดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน ตอนนี้เราลงมาจากรถแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะครับ นี่นะเป็นทางเข้านะครับ ประตูนี่ยังคงความโบราณอยู่นะ Peemai ก็นำเราไปแล้วนะ นี่นะเพื่อน เราเข้ามาจุดแรกนะครับ เพื่อนๆเราเจอพระเป็นพระพุทธรูปนะฮะ
ยังไม่ติดไหม
โอ้ ยังไม่ปิด นี่นะฮะ
แล้วพาคนไหน
เป็นวัดเป็นวัดที่เอ่อมีเพียงสามวัดนะครับของภาคใต้นะที่เป็นวัดโบราณนะ วัดตั้งแต่โบราณเลยนะฮะ นี่นะฮะ โหดูจากรูปพระพุทธรูปนะฮะมีความเก่าแก่มากนะฮะ นี่นะฮะเพื่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่รอบสองนะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนั้นก่อนนะ ตรงนี้คืออะไรนะฮะ ตรงนี้คืออะไรนะ
พระธาตุตัวพระธาตุ
ตัวพระธาตุนะครับเดี๋ยวเราไปดูพระธาตุกันนะเห็นเห็นน้องเขาบอกว่าวัดนี้มี พระบรมสารีริกธาตุด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะบริเวณที่เราเข้ามานะ
เอาดอกไม้ไหมเดี๋ยวน้องไปซื้อให้
ได้เลย
เท่าไหร่เอาจ่ายเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้ยี่สิบก็ได้หยอดตู้ วัดโบราณนะ เดี๋ยวเรามาเดินรอบ บริเวณนี้กันนะฮะ นี่นะ วัดโบราณของภาคใต้นะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะฮะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะฮะ วัดอะไรนะฮะ
วัดพระธาตุไชยา
วัดพระธาตุไชยานะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูพระ
ใต้ ภาคใต้มีแค่สามวัด
พระ
มีวัดพระธาตุไชยาที่จังหวัดสุราษฎร์แล้วก็มีวัด เอ่อที่นครอ่ะ วัดเจดีย์นครอ่ะ
อ่าวัดเจดีย์หนึ่งนะฮะ
เอ่อแล้วก็มีที่ยะลาอีกที่หนึ่งก็คือมีแค่สามที่
สามที่ที่เป็นวัดโบราณนะฮะภาคใต้เรามีแค่สามวัดเท่านั้นนะอันนี้เป็นหนึ่งในวัดที่มี อ่าสามที่ครับของภาคใต้นะที่เป็นวัดโบราณนะเรามากราบนมัสการอ่า กราบสักการะนะ พระบรมสารีริกธาตุก่อนนะครับ นะโมธัมมัง อะหังวันทามิพุทธัง ปะติสัมพิตาพุทธธาตุโย ตัสสานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต ข้าพเจ้าขอนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ ตั้งอยู่ในวัดไชยา ที่จากอินทา นี่คือชื่อเต็มวัดนะฮะ วัดพระบรมธาตุไชยานะเป็นวัดโบราณที่เป็นหนึ่งในสามของภาคใต้นะเดี๋ยวเราจะไปเดินไปดูพระพุทธรูปโบราณกันนะ นี้เรามาตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเป็นพระพุทธรูป ถ้าผมคิดว่าน่าจะเป็นตั้งแต่ยุคโบราณนะเพราะว่ามีความเก่านะ มีความเก่าแก่นะ
ใช่เป็นเป็นโบราณหมดเลย
คิดว่า ยุคโบราณหมดเลยนะตรงนี้
มีแต่ มีแต่ยอดยอดปราสาทสูงสุดอันเดียวที่เป็นของใหม่
นี่นะฮะเป็นพระโบราณ เป็นพระโบราณหมดเลยนะฮะตั้งแต่ยุคโบราณเลยนะ ยุคที่น้องว่านี่มีกี่ปีแล้ว
ศรีวิชัยศรีวิชัยรุ่งเรืองเมื่อปีพศ
ยุคศรีวิชัย
อ่อหนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยยุคที่รุ่งเรืองนะ
พศหนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย
อ๋อหนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยโอ้โหถ้าย้อนไปนี้ก็แสดงว่าหลายร้อยปีแล้ว
หลายร้อยปีแล้วจ้ะ
ประมาณพันปีได้แล้วนะ
ใช่
โอ้โหเพื่อนๆครับวัดวัดนี้มีมาประมาณหนึ่งพันปีแล้วนะ นี่นะ แต่ผมไม่รู้เขาให้ตีระฆังไหมนะแต่ผมว่าตีได้
ไม่ได้ไม่ได้
ตีเบาๆแล้วกันนะเพราะไม่รู้ว่าเขาให้ตีหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาเดิน ขออนุญาตชมพระพุทธรูปนะฮะ เป็นพระพุทธพระพุทธรูปตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะเพื่อนๆประวัติที่นี่มีมานับพันปีแล้วนะครับ ยุคศรีวิชัยเลยนะฮะ โห หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยนะยุคพศนะ
พศ
อันนี้เนี่ยข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากคุณแอลนานะฮะซึ่งเป็นไกด์นะครับ เป็นไกด์สาขาไหนฮะ สาขาสังคมประวัติศาสตร์นะฮะอันนี้ก็คือความรู้จากไกด์แอนนานะฮะ ที่ให้เราดูมานะฮะส่วนพระพุทธรูปที่เราเห็นนะครับเพื่อนๆมีความเก่าแก่มากกว่า หนึ่งพัน ปีแล้วนะครับ เนี่ยตามประวัติศาสตร์ที่คุณแอนนาได้บอกมานะฮะ นี่นะตอนนี้เรามา เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะฮะเพื่อนๆนี่เป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับเพื่อนๆนะ มีมาตั้งนานแล้วนะ โอ้ผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ทีนี้ขอตีระฆังเบาๆสักทีนะ ไม่รู้เขาให้ตีไหมนะครับแต่ว่า น่าจะตีได้ครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูพระพุทธรูปกันต่อนะเพื่อนๆตรงนี้นะครับเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ นี่ฮะ ดูความโบราณยังมีอยู่นะกลิ่นอายความโบราณ ตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นก็คือพระพุทธรูปนะครับ
มีพิพิธภัณฑ์ด้วยแต่เขาปิดแล้ว
อ๋อ
มาช้าไป
จริงๆแล้วมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเรามาช้าไปนะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสี่ ก็เลยไม่ไม่ทันได้เข้านะพิพิธภัณฑ์ เอาไว้รอบหน้าฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพามาใหม่นะฮะ มาเก็บรายละเอียดดู เนี่ยฮะ ขออนุญาตถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับว่า พระตั้งแต่สมัยยุคศรีวิชัยนะฮะตั้งแต่พศหนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยนะฮะ ก็ถ้าย้อนไปก็นับพันปีนะนี่ครับ เป็นของวัดโบราณนะ หนึ่งในสามของภาคใต้นะครับเพื่อนๆ ที่ยังคงความเป็นโบราณอยู่นะ ตรงนี้นะ นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้กราบพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านในนะฮะ เป็นพระพุทธรูปโบราณนะฮะ นี่ฮะ จุดนี้คือเจดีย์ นี้เดี๋ยวเราก็เดินกลับกันนะครับเพื่อนๆ นี้เราก็ มากราบ สักการะพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกลับนะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆ เป็นวัดตั้งแต่ ยุคสมัยโบราณนะฮะ ยุคศรีวิชัยนะฮะ นี่นะ อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ